สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้กันอีกค่ะ และต้นไม้ของเราวันนี้นะคะเป็นกลุ่มของไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลนะคะ ถ้าเราปลูกไว้ดีนะคะ จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกดีนะคะ แล้วให้โชคนะคะ ก็คือการที่เขาได้ออกดอกนะคะ การที่เขามีดอกก็จะทำให้เรามีโชคมีลาภด้วยนะคะ มีความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ และตั้งแต่โบราณโบราณเขาก็เชื่อกันอย่างนั้นมานะคะ เราก็เลยสืบสานต่อมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะไม้มงคลต้นนี้ชื่อว่าเศรษฐีมีทรัพย์นะคะ หรือเศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ วันนี้นะคะมุมความสุขจูนก็จะพาเพื่อนๆไปชมต้นเศรษฐีมีทรัพย์กันนะคะ ตอนวันนี้เขาออกดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ ออกดอกแล้วค่ะสวยมากค่ะ แล้วก็ทำให้เรามีโชคด้วยนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วเรามีโชคแล้วด้วยค่ะ ความเชื่อตรงนี้นะคะ เชื่อมากจริงๆค่ะ แล้วก็งวดที่แล้วจำได้ไหมคะเพื่อนๆที่จูนเอาเจ้าแม่กวนอิม ลงคลิปไปนะคะ แล้วก็บอกว่าที่ใบเจ้าแม่กวนอิมนะคะ มีเลขนะคะ มีจริงๆค่ะ ถูกด้วยค่ะ ตรงตัวเลยนะคะ 58 นะคะ ตรงเลยนะคะ ตรงเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ เศรษฐีรวยทรัพย์นะคะ เศรษฐีมีทรัพย์ต้นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ความเชื่อและก็การเรียกชื่อของแต่ละภูมิภาคนะคะ ค่ะ ไปดูกันเลย
ค่ะเพื่อนๆคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะต้นเศรษฐีมีทรัพย์นะคะต้นนี้นะคะสมบูรณ์มากนะคะอายุหลายปีเลยนะคะต้นนี้นะคะ ลักษณะต้นเขาจะมีเง่าอยู่ใต้ดินนะคะแล้วก็จะมีกิ่งออกมานะคะจะมีก้านใบออกมาค่ะค่ะสวยนะคะเป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกเลยค่ะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะคลิปนี้นะคะเพื่อนๆและคลิปนี้นะคะคงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ